คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการโอนเหรียญระหว่าง Exchange นะครับ เป็นการโอนเหรียญระหว่าง Exchange หนึ่งไปอีก Exchange หนึ่งวิธีการทำเนี่ยทำยังไงเนาะก็ค่อนข้างง่ายและก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ แต่เพื่อนๆต้องตรวจสอบให้ดีนะครับว่าทำทุกอย่างหรือว่าใส่กรอกข้อมูลทุกอย่างเนี่ยถูกต้องไหม ถ้าเกิดผิดพลาดเนี่ยมันจะเป็นปัญหาและมันจะค่อนข้างยากนะครับ ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้แต่มันค่อนข้างยากนะ โดยการแก้เนี่ยอาจจะต้องแก้กับ Exchange ต้นทางหรือว่าปลายทางอะนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเลือกแค่ Network ผิดเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า address ผิดเนี่ยสูญเงินนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ให้ทราบก่อนว่า Network ผิดได้แต่ address ผิดเนี่ยหมดเงินนะครับ วิธีการโอนจาก Exchange หนึ่งไปอีก Exchange หนึ่งนะครับ ผมได้ทำการฝากเงินเข้ามาใน Binance ที เอช เพื่อให้เพื่อนๆดูนะว่าถ้าเวลาผมจะโอนจริงๆเนี่ยผมต้องทำยังไงนะครับ ผมมี ยู เอส ดี ที อยู่แล้วเห็นไหมตอนนี้เนาะมีอยู่ สองร้อย เหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะโอนจาก Binance ที เอช ไปที่ Bitget เนี่ยโอน ที เอช บี ไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่ Bitget เนี่ยเขาไม่มีสกุลเงินบาทนะ แน่นอนว่าคุณต้องโอนอะไรที่เป็นสากลนะครับ สกุลเงินสากลบนโลก crypto เนี่ยคือ ยู เอส ดี ที เนาะก็โอน ยู เอส ดี ที จาก Binance ที เอช ไป Bitget ได้มันไม่มีปัญหานะครับ วิธีการโอนนะครับง่ายมากเลยนะครับ ให้เพื่อนกดไปที่ถอนนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดถอนปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนเลือกสกุลเงินนะ พิมพ์เข้าไปผมจะโอน ยู เอส ดี ที ไปใช่ไหมผมก็พิมพ์ ยู เอส ดี ที นะครับอ่าเราจะเห็นเนาะแล้วก็เลือกนะครับ ยู เอส ดี ที ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ มันจะมีให้ใส่ทั้งหมด สาม มันนะครับ คือ address network นะครับ แล้วก็จำนวนว่าเราจะโอนเท่าไหร่ถูกไหม ตอนนี้เราใช้งาน Binance ที เอช อยู่ใช่ไหม ให้เพื่อนๆเปิดแอป Bitget ควบคู่กันมานะครับ หลังจากที่ผมเปิด Bitget ขึ้นมาเนี่ย ให้เพื่อนกดไปที่คำว่าสินทรัพย์ขวาล่างตรงนี้เห็นไหมสินทรัพย์ตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดคำว่าเพิ่มสินทรัพย์นะครับ คือเราจะรับเงินจาก Binance ที เอช มาที่ Bitget ถูกไหม เราก็จะเพิ่มสินทรัพย์เข้าไปใน Bitget นะครับ ก็ให้กดคำว่าเพิ่มสินทรัพย์ตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนกดคำว่าฝาก crypto นะครับ เห็นตรงนี้ไหมฉันมีสินทรัพย์ crypto เนี่ยตรงเนี้ยกดคำว่าฝาก crypto นะครับ หลังจากที่กดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะฝากเป็นเหรียญอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนจะโอนจาก Binance ที เอช มาด้วย ยู เอส ดี ที เวลาฝากเพื่อนๆก็ต้องเลือก ยู เอส ดี ที นะครับ ย้ำนะครับ ทั้งสองทางเนี่ยจะต้องข้อมูลเหมือนกันนะ ถอนด้วย ยู เอส ดี ที เวลาเราเลือกฝากเนี่ยเราก็ต้องเลือกฝากด้วย ยู เอส ดี ที นะครับ กดที่ ยู เอส ดี ที ตรงนี้นะ ตามเมาส์เลยเห็นไหมตรงเนี้ย ยู เอส ดี ที นะครับ กดไป ทีนี้มันจะมีให้เพื่อนๆเลือก Network แล้วเนาะว่าเพื่อนๆจะเลือก Network อะไรนะครับ ต้องย้ำนะว่า Exchange ที่รับเนี่ยกับ Exchange ที่จะถอนเนี่ยจะต้องมี Network เหมือนกันทั้งคู่นะ สมมุติว่า Exchange นี้มี Network นี้อีก Exchange หนึ่งไม่มีอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ทั้งสอง Exchange จะต้องมี Network อันใดอันหนึ่งที่เหมือนกัน ผมก็จะมานั่งดูนะ ถ้าเกิดว่าผมจะฝาก ยู เอส ดี ที เนี่ย ผมสามารถใช้ Network อะไรได้บ้างเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอาที่ผมแนะนำแล้วกัน บี อี พี ยี่สิบ เนี่ย ตอนนี้มันฟรีนะครับ มันค่อนข้างจะดีเนาะ ก็เลือกฝากด้วย บี อี พี ยี่สิบ เพื่อนๆเลือกเครือข่าย บี อี พี ยี่สิบ เพื่อนๆจะได้ address การฝากมาเห็นไหมตรงนี้นะ ข้างล่างนี้นะครับ ให้กดคัดลอกไปเลยเนาะ หลังจากที่เพื่อนๆกดคัดลอกเรียบร้อยนะครับ คือการ copy address ตรงนี้แหละ แล้วก็เช็คนะว่าเป็น บี อี พี ยี่สิบ ไหมนะครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่แอป Binance ที เอช นะครับ เพราะเราจะถอนจากที่นั้นถูกไหม เราได้ address มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็กลับไปที่ Binance ที เอช นะครับ ให้เพื่อนๆนำ address เนี่ยไปวางไว้ข้างบนตรงนี้เลยนะครับ ที่เรา copy มาเมื่อกี้ วางไปเลยนะครับปึ๊บ แล้วก็อาจจะมีการกลับไป recheck นิดนึงอะนะว่าเออมันตรงกันไหม อย่างเช่น แปด ตัวหน้าเนี่ย ศูนย์ เอ็กซ์ อี สาม เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนี่ย มันตรงกับ address ใน Bitget หรือเปล่านะครับ อ่า ศูนย์ เอ็กซ์ อี สาม เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอ อย่างเงี้ย อ่า ตรงกัน ถ้าเกิดว่าตรงกันปุ๊บก็เลือก Network เลยนะครับ เป็น บี อี พี ยี่สิบ ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย อ่า บี อี พี ยี่สิบ แล้วก็ยืนยันนะครับ เรากลับไปเช็คที่ Bitget อีกรอบก็ได้นะครับ ว่า บี อี พี ยี่สิบ ไหม อ่า บี อี พี ยี่สิบ แล้ว Address ถูกต้องแล้ว โอเค เราก็ไปที่ Binance ที เอช อีกรอบนะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินเลย ผมจะถอน สองร้อยหนึ่ง นะ ยู เอส ดี ที นะครับ ผมกดถอนเลย หลังจากนั้นเขาจะให้เราตรวจสอบ Network อีกรอบนะว่าถูกต้องไหมกับ Address นะครับ ผมก็มีการกลับไปดูเรียบร้อย โอเค ถูกต้อง Network ถูกต้อง จำนวนเงินถูกต้อง กดยืนยันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนถอนนะก็จะมีการทำ ทู เอฟ เอ ก่อนนะครับ ก็อาจจะมี Google Authentication แต่ผมไม่ได้ทำใน Binance ที เอช นะ ผมทำแค่รับรหัสจากเบอร์มือถือ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็อีเมลเนาะ ก็ให้เพื่อนกรอกให้เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงนะครับ ก็ให้เพื่อนกดส่งรหัสไปก่อนนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่แล้วก็กดตกลง เรียบร้อยนะครับ พอผมใส่รหัสทั้งสองอันเรียบร้อยเนาะ ก็ไปดูที่โทรศัพท์มือถือ เอส เอ็ม เอส แล้วก็อีเมลเนาะ แล้วนำมาใส่นะครับ แล้วก็กดตกลง หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังรอการอนุมัตินะ ไม่มีอะไรนะครับ เราสามารถลากลงมาได้นะ ลากลงมาเพื่อ refresh ดูเรื่อยๆว่าโอนออกไปหรือยังเนาะ ก็ส่วนมากเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที ยี่สิบ นาทีก็เงินเข้าแล้วนะ มันเร็วมากๆนะครับ บางทีเนี่ยแค่หนึ่งนาทีเองก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปรอที่แอป Bitget ได้เลยนะครับ ก็เปิด Bitget ขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ดูที่สินทรัพย์นะ กดสินทรัพย์เนาะ แล้วก็รอดูนะครับว่ามี สองร้อยหนึ่ง ยู เอส ดี ที เนี่ยเข้ามาหรือเปล่านะครับ ผมก็ทำการลากลงมานะครับ เรียบร้อยเนาะ ยู เอส ดี ที เข้ามาแล้วนะครับ สองร้อยหนึ่ง เพิ่มขึ้นมานะครับ บางทีเนี่ย ยู เอส ดี ที เนี่ยมันอาจจะโอนไปอยู่ในหมวดของ Spot หรือว่า Future ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็กดไปที่คำว่าโอนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการเทรดอะไรเนี่ยก็เลือกโอนสินทรัพย์ไปที่หมวดนั้นนะครับ ถ้าเกิดบางทีเรารับ ยู เอส ดี ที มาแล้วเนี่ยมันไปอยู่ใน future เนาะเราต้องการจะโอนไปเล่น spot เนี่ยก็ให้มาเลือกจาก future ไปถึง spot นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะว่าจะโอนไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆถอนเงินแล้วกันเนาะก็วิธีการถอนเงินเนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ คือถอนผ่าน Binance ที เอช เนาะเราก็ต้องโอนเงินจาก Bitget เนี่ยกลับมาที่ Binance ที เอช นะ สมมุติเราเทรด future หรือว่าเทรด spot ใน Bitget เนี่ยได้กำไรมาเยอะมากเลย เราโอนเงินบางส่วนหรือว่ากำไรบางส่วนเนี่ยมากลับมาที่ Binance ที เอช แล้วก็ถอนมาเป็นเงินบาทได้นะครับ เข้าบัญชีเราเลยเนาะแต่แน่นอนว่าอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ วิธีที่สองเนี่ยคือการโอน ยู เอส ดี ที เนี่ยไปที่บัญชี โอ ที ซี นะครับ แล้วก็ใช้บัตรเครดิตจาก Bitget นะครับ หน้าตาแบบนี้เนาะมีอยู่ สอง แบบนะครับ สีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ ใช้ในการรูดซื้อของได้เลยเนาะก็เป็นการโอน ยู เอส ดี ที เนี่ยไปที่ โอ ที ซี ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยจะซื้ออะไรเนี่ยก็รูดตามจำนวนที่เราฝากนะครับ สมมุติเราฝากไป หนึ่งแสนเหรียญ เราก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ล้านกว่าใช่ไหมเราก็ไปรูดซื้อสินค้าที่ราคา สาม ล้านกว่าได้เลยนะครับ แน่นอนว่า rate เนี่ยมันจะค่อนข้างแพงกว่าการถอนปกตินะ แต่มันจะไม่ต้องผ่าน Exchange นั่นเองนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่มีเงินฝากในบัญชีค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่ฝากใน Bitget นะครับ ก็จะได้รับบัตร วี ไอ พี แบบนี้นะครับ หรือว่ามีการเทรดค่อนข้างเยอะ ก็จะได้รับบัตร วี ไอ พี เหมือนกันนะครับ บัตรทั้ง สอง ใบเนี่ยนะครับได้รับการรับรองจากวีซ่านะครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างที่ต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกนะครับ สามารถใช้รูดได้ทั่วโลกเลยนะ ทุกประเทศเลยนะครับ rate ก็จะอ้างอิงจากแต่ละประเทศที่เพื่อนๆนำไปใช้นะครับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆจะนำไปถอน เอ ที เอ็ม ที่ประเทศไทยทุกตู้เลยนะ ได้หมดนะครับ แต่ rate มันจะค่อนข้างแพง และเวลาถอนเนี่ยก็อาจจะมีการเสียค่าธรรมเนียมในการถอน สองร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า ห้าร้อย บาทเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ทุกครั้งที่ถอนนะครับ